ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เป็นปักใต้ เป็นปักใต้แบบสงขลา
อืม
ร้านนี้ชื่อร้านครัวปักษ์ใต้เมืองสงขลา เมนูที่จะมาสอนในวันนี้ไม่มีที่ไหน ไม่มีที่ไหนมีที่นี่จริง
จริงเหรอ
ๆ ครับ
อ๋อ
มันเป็นของเก่าแก่ของพื้นที่ของครอบครัวและของของเขา มันมีอ้อยเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อต้องแต่ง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 
ดีอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วแหมคว้าปุ๊บรู้กันเลยทั้งคู่เหมือนกันนัด
นี่เป็นลิเกลิเก
<laughs> ไม่ได้นานนะเป็นลิเกเก่าเพราะจริงๆแล้วเมนูนี้ชื่อว่าหมูต้มอ้อย ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะ เดี๋ยวจะคุยกับเจ้าของเขาว่ามันมายังไง
ไม่เคยได้ยินเมนูนี้หมูต้มอ้อย
ใช่
แล้วเป็นอาหารใต้ด้วยยิ่งงงเลย
ใต้ด้วยใต้ด้วย และอยู่สงขลาด้วย แต่ผมเดาเอาว่าจริงๆแล้วคงมาจากคนจีน
โอ้โห
คนจีนเก่าแก่สมัยก่อน แล้วที่ว่ามาอยู่พอมาอยู่เสร็จเรียบร้อยเขาก็ทำอาหารประเภทนี้อยู่แล้ว แต่ว่าวิธีที่เขาทำเขาคงไม่มีน้ำตาลมึง
อ้อยหวานอ่ะอ้อยหวานอ้อยหวาน
ใช่ใช่เขาไม่มีเขาเลยใช้อ้อยมาต้ม
เขาเลยใช้เนี่ย
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพบกับเจ้าของเลยดีกว่า ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวาสิตาเด็ดถาธัญสกุล จากร้านครัวปักษ์ใต้เมืองสงขลา
สวัสดีค่ะ
ยาสวัสดีครับ
พี่ยาเจอหนังนี้แล้วไอ้นี่หนังนี้พี่ปีนี้ไปหนังนี้หนังแล้วแล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนองได้นี่ยี่ไหมเฮ้ยผีบ่งมองหนังนี้แนวนี้ยี่เหรอ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้พูดใต้
นี่พูดมอญ
ครับผม
นี่พูดมอญครับ
เออ
จริงๆแล้วที่มันน่าตื่นเต้นนะชีวิตคนในการเดินทางในการที่เราจะต้องมีการเดินทางในชีวิต ยานี่เป็นคนที่มีความตื่นเต้นมากยาเป็นคนไหนนะสงขลา
คนหาดใหญ่ค่ะ
คนหาดใหญ่เป็นคนหาดใหญ่
เป็นคนหาดใหญ่
และเสร็จแล้ว
ไหนๆก็พูดใต้แล้วก็พูดซะเลย
จริงๆ ครัวปักษ์ใต้เมืองสงขลาอยู่ที่ไหน
จริงๆเมื่อก่อนขายอยู่กรุงเทพมหานครค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ ขายอยู่5สาขา แล้วก็ช่วงโควิดก็ปิดตัวลง ก็หนีโควิดไปอยู่เมืองเพชรบูรณ์
ไปอยู่เพชรบูรณ์ครับท่านผู้ชม
เพชรบูรณ์ก็เปิดสาขา1เพชรบูรณ์1ปี
ครับ
ก็มาสาขา2ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
ลพบุรีครับ
ติดกันเลย
ลพบุรีอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้อต่อระหว่าง อำเภอศรีเทพกับชัยบาดาลค่ะ
อืม
อ๋อก็ต้องวิ่งออกจากกรุงเทพผ่านสระบุรีขึ้นไปก่อนแล้วค่อยไปแยกตรงนั้น
ใช่
แล้วก็ค่อยๆเข้าไปทางศรีเทพ โอ้
แล้ว
เส้นสระบุรีหล่มเก่า
ตอนนี้ ศรีเทพดังขนาดไหน
โอ้โหสุดๆเลยตอนนี้
แล้วตอนนี้ตอนแรกไปเปิดตรงนั้นคนก็บอกโอ้แล้วใครจะไป
ไม่แต่
ใครจะไป
ตอนนี้ขอโทษนะครัวปักษ์ใต้เมืองสงขลามันทางผ่านศรีเทพเลยนะ
มีใครไม่รู้จักสีเทพบ้างไหมเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะศรีเทพนะแล้วไปแล้วถ้าเกิดท่านไปจริงๆนะท่านได้ไปเห็นพื้นที่จริง มันตื่นตาตื่นใจมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เห็นแล้วตกใจไหม
ตกใจค่ะ
จริงๆแล้วผมก็ไม่เคยนึกเลยนะว่าเมืองไทยมีของอย่างนี้เป็น10 ปี100 ปีนะ
โดยที่เราแบบ
แต่เราไม่เคยมาพูดถึงกันหรือไม่ได้เคยมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเพชรบูรณ์มีอย่างนี้จนกระทั่งพอยูเนสโกให้เท่านั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหพุ่งไปเลยตอนนี้
ตอนนี้ไม่ใช่แต่คนไทยเที่ยวนะครับไม่ใช่แต่คนไทยครับฝรั่งต่างชาติมากันเต็มไปหมด
ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
แล้วมีครัวปักษ์ใต้เมืองสงขลาอยู่ตรงนั้นด้วย
แต่หนู
จับ
มี2 สาขา
สงสัยพี่ยา
ค่ะ
ร้านอาหารปักษ์ใต้ไปเปิดเพชรบูรณ์ มัน
ใจเด็ดไหมเล่า
ใช่ไหมล่ะ
เอาถามภาษาเขาเลยตรงๆขายได้ไหม
แรกๆก็คิดว่าเอ๊ะ น่าจะไม่มีใครทานเป็นแน่เลย
เออ
สุดท้ายขายดีค่ะ
เหรอ
ขายดีครับ
ต่างถิ่นแตกต่าง
มันแตกต่างแล้วคนก็ชอบคนก็ตื่นเต้นคนก็ไปกิน
เพราะเรามีร้านเดียวมีร้านเดียว
มีร้านเดียวทั้งเพชรบูรณ์อยู่ดีๆไปเปิดร้านอาหารปักใต้อะ
อ๋อมันมีร้านเดียว ปีไปเปิดที่เพชรบูรณ์นี่มีร้านอื่นอีกไหม
ไม่มีมีร้านเดียวจริงๆแล้วก็มาเปิดที่ศรีเทพเนี่ยอย่างที่พูดนะเมนูนี้ชื่อหมูต้มอ้อยเนี่ยเป็นของตระกูลใช่ไหม
ครับ โหอะไร
ใช่ค่ะ
ของเก่าของแก่ของตระกูล
ปู่ย่าทวด
เธอจำได้ว่าย่าทวดสมัยปู่ย่าทวดทำให้กินนะ
ทำให้กินที่บ้าน แบบได้หมูมาไม่มีอะไรเลยน้ำตาลก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ย่าก็ไปตัดอ้อยข้างบ้านมาแทนน้ำตาลค่ะ
โอ้โห
มาต้มให้ลูกหลานได้ทาน
สมัยนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆไปตัดอ้อยจริงๆท่านผู้ชมและสมัยก่อนนะไม่ใช่ใช้ขาหมูอย่างนี้ด้วยนะ
ใช้หมูสามชั้นค่ะ
ใช้หมูสามชั้นแต่เธอมาเธอบอกเฮ้ยไม่ได้คนเดี๋ยวนี้ก็ต้องกินต้องประดิษฐ์
ใช่
มัน
ประดอย
อ่า
ใช่ค่ะ
ต้องดูดีขึ้น
เพราะว่าขาหมูมันก็จะมีแบบช่วงหนังๆที่แบบว่า
อย่าเลย จึง
อารมณ์เฮ้ย
แล้วมันทำราคา
หนึบ
เขากัดเลยเหรอ
ว้ายใช่ครับผม
ใช่
ท่านผู้ชมครับมันเลยอร่อย
อยากดูแล้ว
อร่อยค่ะ
มันเลยแตกต่างท่านมาดูความแตกต่างของหมูต้มอ้อยจากครัวปักษ์ใต้เมืองสงขลา
ใช่
นี่ครับดูสิครับนี่ครับร้านอย่างนี้จริงๆท่านผู้ชมร้านข้าวแกงอะร้านอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราร้านข้าวแกงขายข้าวแกงหมดอะข้าวแกงปักษ์ใต้แล้วอยู่เพชรบูรณ์ที่หนึ่งแล้วอยู่ที่ศรีเทพอีกที่หนึ่งอันนี้ร้านที่ศรีเทพหรือที่
ชัยบาดาลค่ะ
อันนี้อยู่ชัยบาดาล
ข้อต่อสีเทพข้อต่อสี
ทางต่อ เริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมเปิดไฟให้ร้อนตั้งน้ำให้เดือด
ค่ะ
แล้วก็
เอาขาหมูที่หั่นแล้วใส่ลงไปลวกค่ะ
เอาขาหมูที่หั่นแล้วใส่ลงไปลวกขานี่ใช้ขาหน้านะครับลวกประมาณ
ลวกประมาณ ขาหน้า 5 นาทีค่ะ
5 นาทีพอ นี่ครับ
เพื่อให้เนื้อมันสะดุ้งสะดุ้ง
เอาสะดุ้งสะดุ้งต้ม5นาทีพอ
ค่ะ
ขอสะดุ้งหน่อยนึงนี่ครับ
ก็เอาหมูขึ้น
เอาขึ้น
สะเด็ดน้ำไว้
นี่ครับ นี่ครับไปสะเด็ดน้ำ
ค่ะ
นี่ครับ คราวนี้
แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน
ครับผม
ทอดเครื่องเคียงค่ะประเภทถั่วค่ะ
เอาถั่วลิสงไปทอด
ทอดค่ะ
ถั่วลิสงอันนี้ต้มก่อนหรือเปล่า
ทอดค่ะไม่ค่ะ
ไม่ต้องทอดไม่ต้องต้มเลยทอดอย่างนี้เลยทอดถั่วลิสงครับนี่ครับ
ไม่ต้องทอดค่ะ ใช่ เพื่อให้ความหอม
เสร็จแล้วก็เอาไปทอด
กระเทียม
กระเทียมทอด ครับ เขาต้องการความหอมนะท่านผู้ชม
ค่ะแล้วก็หอมแดงค่ะ
แล้วก็ หอมแดง เอาไปทอดเหมือนกัน
ทอดเหมือนกันค่ะ
ครับผม ผมชอบเมนูนี้ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับเนี่ยดูฮะเดี๋ยวท่านจะชอบจริงฮะเอาขาหมู
ง่ายๆค่ะ ก็ขาหมูที่ลวกแล้วไปรวนน้ำมันค่ะ
เอาไปรวนต่อเลยจากที่ทอดเสร็จไป
จ้ะ
อ๋อ
รวนต่อคราวนี้รวนให้มันสุกหน่อยแล้ว
ลวกใช่ค่ะเพื่อให้หนังมันเด้งดึง
แล้วน้ำมันมันจะออกมาเยอะไง
แล้วก็เอาน้ำมันขึ้น
ตักน้ำมันออก ตักน้ำมันออกแล้วจึงเอาไอ้เครื่องที่รวนทั้งหมดเมื่อกี้
ค่ะ รวมลงไปเลยค่ะใส่กลับไปค่ะ
ใส่กลับไป อีกไอ้นี่น่าสนใจมาก
ตามด้วยขิงค่ะ
นี่คนจีนชัดๆเอาขิงใส่ลงไป
ก็อ้อยค่ะอ้อย
แล้วก็อ้อยท่านผู้ชมอ้อยจริงๆอ้อยหวานๆเนี่ย
ค่ะแล้วปักษ์ใต้ใช้ส้มแขกค่ะ
แล้วก็ส้มแขก
ค่ะแล้วก็น้ำสต๊อกนิดนึง
ใช้น้ำสต๊อกใส่ลงไปท่านผู้ชมนี่พอท่วมนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เกลือค่ะใช้เกลือ
แล้วก็ใช้เกลือ
ค่ะคนโบราณใช้เกลือค่ะซีอิ๊วดำหวานค่ะ
ครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวาน
ค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็ซอสปรุงรสนิดนึงค่ะ
นิดนึงนี่ครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะ ใช้กะปิค่ะ
ดูดิปักใต้ไหมท่านผู้ชม
ปักใต้ต้องมีกะปิค่ะ
กะปิจริงๆน้ำอ้อยท่านผู้ชมเมื่อกี้เราใส่อ้อยลงไปแล้วแต่นี่ใส่น้ำอ้อยจริงๆเลยลงไปถ้วยหนึ่ง
แล้วก็น้ำอ้อยค่ะ นี่แหละ คนๆแล้วก็ปิด
เขาให้เข้ากัน
ค่ะปิดฝา 1 ชั่วโมงค่ะ1 ชั่วโมง
ปิดฝาไว้ 1 ชั่วโมงครับ1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกท่านผู้ชมมันจะงวดลงไปเลย
ค่ะ งวดลงมาแล้วก็
มันจะงวด
ราดด้วยหัวกะทิค่ะ
เอาหัวกะทิราดอีก
ค่ะ
อะไรเนี่ยท่านผู้ชมแล้วเคี่ยวต่ออีก
แค่ 10 นาที
10 นาที
แล้วหมูก็จะได้กลมกล่อมเพื่อ
นี่ท่านผู้ชมจริงๆแล้วออกมาเป็นอย่างนี้เลยออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเสร็จไม่พอใจอีกหั่นขิง
ค่ะ แต่งหน้าเพื่อเป็นเครื่องเคียงค่ะ
โรยหน้าอีก ตามด้วย ผักชี
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำจิ้ม
ซีฟู้ดเป็น
ซีฟู้ดอะไรกันเนี่ย
ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ออกมาแล้วหมูต้มอ้อยครับ โอ้โหท่านผู้ชมนะผมการันตีได้ว่าไม่ว่าใครก็ตามที่กินเมนูนี้เขาใส่เข้าปากเข้าไปนะมีตกใจทุกคนนะผมไม่ได้พูดสองคนนี้ก็ยังไม่ได้กินเลยนะ
กินหนัง
ยัง
เริ่มต้นมาตอนนี้จริงๆเลยใช้ขาหมูขาหน้านะครับเพราะมันมีมันน้อยท่านผู้ชมครับแล้วมันจะมีความนุ่มหนึบนะครับ
อร่อย หนังอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ นี่จิ้มซีฟู้ด
ใส่น้ำอ้อยสดๆลงไปเพื่อความหวานและก็ความหอมแล้วก็ใส่ตัวอ้อยลงไปด้วยเขาไม่ได้มีการใส่น้ำตาลใดๆทั้งสิ้นเลย
ใช่ใช่ใช่
กินน้ำจิ้มซีฟู้ด
นำหมูเนี่ยมาทอดก่อนมาเคี่ยวก่อนแล้วเพื่อให้หมูเนี่ยมันเป็นชิ้นสวยแล้วก็ไม่เละ
นี่เครื่องเคียง
มันเป็นความสำคัญมากๆที่ทำทุกอย่างออกมาให้มันเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วการกินเข้าไปผมการันตีได้ว่า จะบอกว่าเหมือนกับอะไร มันบอกไม่ได้มันบอกไม่ถูก
ตอนแรกผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบเอ้ยเหมือนขาหมูต้มถั่วอะไรเงี้ยเดาว่าเป็นทางนั้นนะ
ดูดิ
ปรากฏว่าพอกินไปมันมีรสอื่นเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วว่า
ทานคู่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อร่อยมากอ่ะมันไม่รู้ว่าจะบอกว่าอะไรอ่ะคืออ้อยเนี่ยอ้อยคือ ทำให้รสชาติอาหารเราไม่เคยกินอาหารที่มาจากอ้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นมันแบบมันมีความนุ่มนวลในอีกแบบอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยจริงๆไม่รู้จะอธิบายยังไงอร่อย
เขามากระซิบผมว่าให้ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดผมไม่ทานเลย
ใช่ค่ะ
ผมมีความรู้สึกหมูหวานอ้อยเนี่ยมันเหลือเชื่อสำหรับผมผมจึงไม่ได้ใส่ แต่ใส่เข้าไปอีกรสหนึ่ง
ก็
แบบหนึ่ง
แต่ตอนที่กินแบบคุณกินตัวหนังหมูหรือยังกินตัว
เพิ่มรสชาติเลยอ่ะ
แล้ว
เอ็นหมูหรือยังโอ้โหเชิญครับ
ทุกอย่างอยู่ตรงนั้นหมดเลยอ่ะ
เชิญคุณโกครับ
คุณผู้ชมครับ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า สมบัติของแผ่นดิน
บ้าไปแล้ว
เมนูแบบนี้ครับ ถ้าใครดูแล้วนะครับจะไปทำนะครับหนูเชื่อว่าพี่ยายินดีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยินดีครับดูปุ๊บเอาไปทำหนูไม่อยากให้มันสูญหายไปไหนครับคุณผู้ชม
มาเผยแพร่ค่ะ
ครัวปักษ์ใต้เมืองสงขลามี2 สาขานะครับ
ที่เพชรบูรณ์กับลพบุรี
ใครผ่านไปมาถ้าเห็นป้ายนี้ลองแวะกินครับเพราะว่าเมนูหมูต้มอ้อยเมนูนี้การันตีครับรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
โอ้โหอร่อยอร่อยจริง
ท่านผู้ชมนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่ผมกินอาหารแล้วผมเอาขิงวางอีกทีหนึ่งคือผมตักแล้วนี่ข้าวใช่ไหมครับ
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็หมูต้มอ้อยแต่ผมยังต้องเอาขิงวางอีกทีมันอร่อยมากมันเป็นอะไรที่กินคู่กับขิงได้อย่างเหลือเชื่อมากๆ
เหลือเชื่อ โอ้โหแล้วตรงหนังมันนะกินไปเนี่ย เป็นการกินขาหมูที่กินตรงส่วนหนังแล้ว
ลองใส่น้ำจิ้มดูสิคะ ลองใส่น้ำจิ้มดูสิคะ
ใจแล้วเมื่อกี้แต่ว่าใจจริงก็คือยังแบบคืออยากบอกผู้ชมว่า มันอร่อยโดยไม่เกี่ยวกับน้ำจิ้มอ่ะ
ใช่ใช่
มันอร่อยจริงๆพี่
คือไม่รู้ตัวเลยเหรอ
พี่ยา
มันอร่อยโดยไม่เกี่ยวกับน้ำจิ้ม
แล้วหนูกินของพี่นะกินหนังไม่ผิดเลย
แล้วถ้าผมเดี๋ยวขอพูดต่อนิดเดียวครับขออนุญาตนะผมไปแทรกคุณ
ได้เลยครับ
หนังมันผมไม่เคยนึกว่าเวลาที่มันต้มกับน้ำอ้อยแล้วน้ำอ้อยมันแทรกเข้าไปในหนัง
ใช่
โอ้โห
ฮะ
ใช่
อร่อยมาก
มันแทรกไปในหนัง
หวานน้ำตาลกับหวานน้ำอ้อยมัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมลองไปกินเมนูนี้นะครับคือหวานน้ำตาลเรารู้แล้วว่าใส่ไปมันก็จะเหมือนหวานถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ ขิงฮะขิงต้องใส่
ขิงแม่พี่อ้อครับ
คนละคนกันนะฮะ
คนละคนคนละคน
ขอบคุณคุณวาสิตาขอบคุณร้านครัวปักษ์ใต้เมืองสงขลาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วจำเป็นต้องลาไปก่อนแต่จริงๆไอ้เนี่ย เป็นเพชรซะแล้ว เป็นเพชรซะแล้ว
แล้วอันตรายนะถ้าเขาจะเอาเพชรเม็ดนี้กลับบ้านเขาอะ
ไม่ได้เราต้อง
ไม่ได้
ทิ้งเพชรเม็ดนี้ไว้นี่
เก็บไว้
เอา
เลย
เราต้อง
ทิ้งภาระไว้นี่แหละพี่ยาเดี๋ยวพวกเราจัดการให้
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ประโยชน์ของต้นอ่อนข้าวสาลี
การรับประทานต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับควรเริ่มจากการรับประทานทีละน้อยนะครับ
กินแบบต้นข้าวอ่อนๆนะวะ
ท่านผู้ชมครับ
พี่โก้ ทำไมเขาไม่
กระเพาะปลา น้ำแดงครับ เหลือเชื่อไหมล่ะว่ายังเหลือร้านแบบนี้อยู่
ฟีลลิ่งกระเพาะปลาเอาไม่เคยกินแบบนี้เลย
ใช่เพราะปลาที่เรากินตามงานทั่วจีนทั่วไปมันคนละเรื่องคนละราวกันเลยคุณผู้ชม
คุณเก่งมากเมื่อไหร่ลาออกก็บอกผมเลยนะครับ ระยะหลังผมจะเรียกคน